สวัสดีครับเพื่อนๆผม Bank Riverkok นะครับวันนี้ คืนวันที่สิบหกก็คือเช้าวันที่สิบเจ็ดนั่นเอง ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาคำนวณวิเคราะห์นะครับ ตัวเลขกัน เดี๋ยวผมจะคำนวณผมมี อุปกรณ์นะครับปากกาเมจิกสามสี กระดานขาว วันนี้เราจะมาคำนวณทิศทางการน่าจะเป็นของ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม นะ สิบเจ็ดกรกฎาคมเออนี่มันมกราใช่ไหม เห็นไหมเลขเจ็ดมีแน่นอนอันดับแรกมีเลขเจ็ดเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่ง ซูมได้แค่นี้ นะ อันดับแรกเขียนก่อนเลย ถูกนะ สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสิบเจ็ดกรกฎาคมแล้วสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวแรกเลย เมื่อกี้ผมพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกคือกรกฎากรกฎามันเดือนอะไรเดือนที่เจ็ด เดือนที่เจ็ดใช่ไหม ออกครั้งแรกของปีนี้ ออกครั้งแรกของปีนี้ออกวันจันทร์ วันจันทร์เป็นวันที่สองของสัปดาห์คืออาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย วันจันทร์เป็นวันที่สอง แล้วก็ออกเดือนมกราก็คือเดือนนี้ ปีอะไร ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขห้ามีสองตัว เลขห้ามีสองตัว แล้วก็เป็นปีอะไรนะ ปีฝรั่งก็ สองพันยี่สิบสอง ก็มีอยู่แล้วยี่สิบสอง ส่วน ตัวเลขที่ผมชอบมากเลยนะผมตัวเองตัวผมเองนะชอบมากๆเลย คือเลขแปดเลขแปดมัน มันมีนัยยะสำคัญก็คือ ศูนย์บนศูนย์ล่าง ตัวเลขจะมีอยู่แค่นี้ครับ สำหรับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราเอาง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ เอาง่ายๆเลยนะ นี่เลย สามตัวบน สามตัว แล้วสองตัวล่ะ สองตัวยิงไปเลย นี่ แล้วก็วงเล็บไว้ด้วย ตัวเลขกันพลาดนะครับ การพลาดคือตัวนี้ การพลาด แล้วก็การพลาดสามตัว สามตัวนี้ครับ เอาอย่างนี้เลย แต่นี่แน่นอน แน่นอน จากใคร จากไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปซูมใกล้ๆ เผื่อใครยังไม่เห็น นี่นะครับ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย Bank Riverkok นะครับ เลขที่มีก็จะมีเลขตามนี้ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขเจ็ด เลขห้า เลขแปด นะครับ จัดออกมาแล้วชุดเด่นชุดดัง นี่ สามตัว สอง เจ็ด ห้า สองตัว แปด หนึ่ง ชุดสำรองนะครับ ชุดสำรอง ชุดสำรอง ห้า สอง หนึ่ง แปด เจ็ด หากคุณไม่เชื่อ คุณก็ต้องลองดู หากคุณเชื่อ คุณก็ต้องลองดู เพราะทุกคนล้วนไม่รู้ว่ามันจะออกอะไร นี่แค่แนวทางนะครับ แนวทางสำหรับการเสี่ยง แนวทางสำหรับทุกท่านที่อยากจะมีหวัง อยากจะมีลุ้น อยากจะให้สารอะดรีนาลีนในร่างกายมันหลั่งออกมา ไม่ต้องเชื่อผม ไม่ต้องเชื่อใคร เชื่อมั่นในตัวเอง ทุ่มสุดตัวและจะรู้ว่า เจ๋งหรือเปล่า ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง คลิปดีๆไม่มีสาระนี้สำหรับทุกท่านที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยแชร์ช่วยส่งต่อนะครับ มันอาจจะ ทำให้คนอื่นมีแนวทาง ร่วมกันกับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ